เข้าป่าในกรุงเทพ หลงป่าหรือเปล่าฮะ
หลงอะไรเราก็ออกทางด่วนเลยเนี่ย นี่ก็แล้วตอนนั้นมันอ้อมฝั่งนี้มันทางตรงเขาดูมันเป็นทางลัดมาอย่างนี้
ใครบอกกรุงเทพไม่มีป่า
อืม
พ่อนี่ที่อะไร
อันนี้เป็น ที่ใส่น้ำ อันนี้มันอะไรคุณตรงนี้เป็นอะไรเป็นที่ล้าง
อุ้ยกระรอกพระเจ้า
ดูดิกระรอกกระรอกเห็นกระรอกไหม
ตะลอก
นี่เห็นกระรอก เห็นกระรอกไหม
หูตาลา
เห็นไหมอยู่ไหน ดูหน่อยสิ
<laughs> อย่าไปรบกวนเขา
กระรอกจริง จริงนั่น มันใจแล้วอ่ะ มันแอบใจแล้ว
มันเล่นท่านแอบกับหาใจหรือเปล่า
เออหัวใจแล้วแหละเนี่ย
ไปเดิน
เนี่ยถ่าย ป่ากลางกรุง
ไม่มีไม้กันสั่นถ้ามีไม้กันสั่นนี่จะเป็น
ถ้าเป็นมุมนู้นเนี่ยมันจะเย็นหรือเปล่า
ภาพที่น่าดูมากเลย
นี่สารคดีป่ากลางกรุงอยู่
<laughs> สารคดีป่ากลางกรุงก็ใช่ไง กรุงเทพก็มีป่าเหมือนกันไง
นี่เห็นไหม
สวนหลวงร 9
สวยมากเนี่ย เขาทำโขดหินขึ้นมาเห็นไหม
อืม โอ้โห โอ้โห
ตลอดตลอดอยู่ไหนพ่อ
แต่ว่าอยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ตรงต้นไม้เดี๋ยว
ต้นไม้แบบนี้เหรอ
เอออยู่ต้นไม้
นี่
นั่งกันตรงนี้ไหมล่ะเนี่ย
เย็นมากเลยนะ คิดว่ามีงูไหม
โอ้มันก็ต้องมีป่ามันก็ต้องมีเนี่ย
พ่อหาเมนูไหม
แต่คนมันเยอะมันออกมาอยู่แล้ว
พ่อหา
มี
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่เขามาออกมาไอ้กู้ภัยเขาเก็บไปหมดไอ้คุณเข้าใจไหม
มีอยู่แล้วแหละ
เหรอ
เอาจะกลัวทำไม
ไม่ต้องกลัวหรอกคุณ
มันหนีไปไหนแล้วอ่ะ
มันวิ่งเข้าป่าเลย
วิ่งเข้าป่าไปแล้ว
อ้าวเออนี่นี่
โอ้
โอ้โห มาที่เดิมอีก คุณอันนี้แค่ฝั่งนี้เองนะเนี่ยมันก็มีนู่นอีกคิดเลยนะ
ไหนจ้า
เอาตรงไหน